สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาอยู่ด้วยกันกับช่องเล่าข่าวดาราในคลิปนี้เรายังติดตามกันต่อสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกและพระเอกนายณภัทรออกตัวแรงแม่หมูเคยบอกเองว่านายณภัทรจีบใบเฟิร์นเลยลูกที่พาย้อนสัมภาษณ์อดีตสุดชื่นมื่นชาวเน็ตแห่ย้อนช่วงเวลาดีๆแม่หมูพิมพกาได้ให้สัมภาษณ์เชียร์อัพลูกชายอย่างนายณภัทรให้ลุยจีบใบเฟิร์นพิมชนกในช่วงที่ทั้งคู่ถ่ายทำละครเรื่องสร้อยสบันงาด้วยกัน โดยนักข่าวได้ถามว่าลุ้นไม่ขึ้นเลยใช่ไหมคู่ของเราเนี่ยนายณภัทรตอบว่าไปลุ้นในละครครับเรื่องจริงอุบไว้ก่อนเดี๋ยวละครจบผมเล่าให้ฟังแล้วก็หัวเราะก็เป็นเพื่อนกันหวังดีต่อกันมีอะไรก็ช่วยเหลือกันมีปัญหาอะไรก็เล่าให้เขาฟังปรึกษากันครับส่วนใบเฟิร์นกล่าวว่าเป็นเพื่อนจริงๆนะเป็นเพื่อนมาตลอดเลยแม่หมูชอบใบเฟิร์นมากหรอนายบอกใช่ครับแม่รักแม่ชอบเขาชอบมากก็ดีใจครับดีใจแม่ happy ครับเหมือนเขามีเพื่อนคุยเพราะอยู่บ้านก็คุยกับแต่กระบองเพชรมากองถ่ายเจอเขาก็ happy ครับแม่บอกว่าตอนสาวๆแม่เหมือนใบเฟิร์นเหมือนแม่เห็นตัวเองในกระจกตอนนี้กระจกแตกแล้วแล้วก็หัวเราะใบเฟิร์นพูดบ้างเผยว่าคือเฟิร์นเป็นคนเฮฮาเวลาอยู่กับแม่ก็จะสนุกสนานคุยกันไปเรื่อยๆเลยถามว่าเวลาโดนถามเยอะๆกดดันไหมไม่ค่ะไม่สะทกสะท้านอะไรเลยค่ะแม่หมูทำไมเอ็นดูน้องใบเฟิร์นขนาดนี้หรอแม่หมูตอบว่ารักรักมากเลยจีบซะลูกจีบเลยช่วยเชียร์ให้เขาได้เล่นเป็นคู่รักกันหน่อยเรื่องก่อนๆเล่นเป็นเพื่อนกันแล้วแม่หมูก็หัวเราะพร้อมกันนี้ยังโผล่กลางวงสัมภาษณ์เอาขวดน้ำดื่มทำท่าคล้ายกับรดน้ำสังพร้อมบอกว่ารักจีบสิลูกนายว่ายังไงแม่บอกว่าจีบเลยนายเขินมากค่ะนายบอกว่าครับดูละครก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังใบเฟิร์นพูดว่าไม่เคยไม่เคยจีบกันขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนายแล้วก็น้องใบเฟิร์นด้วยนะคะรวมถึงคุณแม่ด้วยถ้าหากว่าข่าวลือเป็นจริงก็เชื่อว่าคนจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะผ่านเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ